หนึ่งเคล็ดลับพูดอังกฤษแบบติด speed นะคะ วันนี้ครูณิชา Academy จะมาให้หนึ่งเคล็ดลับนะที่คุณจะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างรวดเร็วนะคะ นั่นก็คือให้คุณเอาตัวเองไปอยู่แวดล้อมในภาษานั้นๆ ถ้าคุณอยากเก่งภาษาอังกฤษนะคะ คุณก็ต้องเข้าไปแวดล้อมกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้ก็ไม่ได้อยู่เมืองนอกนะคะ ไม่เป็นไร เราสามารถที่จะหาตอนนี้นะเป็นโลกของยุคอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคุณสามารถที่จะเปิดดู YouTube นะคะ ดูหนัง ฟังพอดแคสต์ ฟัง audiobook หนังสือเสียง อะไรก็ได้นะคะ สำเนียงที่คุณชอบนะ แล้วคุณสามารถที่จะฟังทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ครูณิชาเคยทำแบบนั้นมาก่อนนะคะ ตอนที่อยากตัดสินใจว่าอยากเก่งภาษาอังกฤษเนาะ หัดฟังหัดฟังนะคะ แล้วที่สำคัญพอเราอยู่ในบรรยากาศนะคะ อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นภาษาอังกฤษ จะทำให้เราเก่งเร็วขึ้นนะ พอยิ่งเราฟังเยอะ เราก็จะได้สำเนียงนะคะ แล้วเราก็จะได้คำศัพท์ แล้วเราก็มีความมั่นใจไปพูด เอาไปพูดเอาไปใช้สื่อสารได้มากขึ้นนะคะ แล้วพอเราทำบ่อยๆ เราก็จะเก่งขึ้นเองนะคะ สิ่งนี้แหละเป็นทางลัดที่ทางลัดหนึ่งนะที่เร็วที่สุดในการพูดภาษาอังกฤษได้อย่างรวดเร็วนะคะ อย่างครูณิชาเนี่ยเคยคิดว่าอยากจะมามาประเทศอเมริกานะ ตอนแรกก็ฝึกฝึกภาษาอังกฤษไว้เลยนะคะ แล้วพอฝึกไปฝึกมานะคะ ก็ได้มาอเมริกาจริง ไปไปมาๆได้มาอยู่จริง ๆ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นพลังความคิดของเรานี่แหละนะคะสำคัญเนาะ นอกจากจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ การตั้งจิตตั้งเป้าหมายก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ จะพาเราไปถึงที่ที่เราต้องการได้อย่างรวดเร็วนะคะ และครูบอกเลยว่าทุกคนสามารถทำได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะครูณิชาทำมาแล้วเนาะ แล้วก็เอามาสอนทุกคนนะคะ วิธีการเทคนิคคำศัพท์ต่างๆนะ ฝากติดตามครูณิชาในเพจครูณิชา Academy แล้วก็ในช่องทางอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไอ จี YouTube ด้วยนะคะครูจะเอาความรู้ดีๆมาส่งให้เพื่อนๆ ถึงหน้าจอของคุณเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนภาษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตาม คุณทำได้ค่ะ ด้วยความรัก This is ครูณิชา Academy. Stay happy and healthy. Bye.